ครับก็กราบเรียนท่าน สมาชิกวุฒิสภานะครับทีมงาน ผู้มีเกียรติที่เคารพท่านเลยนะครับ กิจกรรม ท่องบทคำสอนหลวงปู่มั่น จริงๆที่ผ่านมาผมอาจจะมองยังไม่ลึก ผมอาจจะมองยังไม่ลึกซึ้ง มีเหตุการณ์หนึ่งที่ท่านทีมงาน สมาชิกวุฒิสภา กรรมาธิการด้านการศึกษาวุฒิสภาลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี มีทีมงานชุดหนึ่ง ไปเยี่ยมการจัดการศึกษาปฐมวัยที่โรงเรียนอนุบาลบ้านเด็ก นะครับผมอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย นะครับไปเยี่ยมแล้วนะครับโรงเรียนอนุบาลเด็กวดินชำราบนะบอกว่า นักเรียนโรงเรียนนี้นี่สามารถท่องบทคำสอนหลวงปู่มั่นได้ ผมก็ยังเป็นคิดธรรมดาเอ๊ะท่องได้ก็ท่องได้ธรรมดา มีอะไรที่เด่น นั้น ท่านผอ.ก็ให้นักเรียนนั้น มาท่องบทคำสอนหลวงปู่มั่นให้กับทีมกรรมาธิการฟังในวันนั้น ท่องบทสิบคำสอนตั้งแต่บทที่หนึ่งบทที่สองคำบทที่สามจนถึงบทที่สิบ เมื่อผ่านไปทีนี้ ก็มีท่านศึกษานิเทศ จับไมค์มาแล้วก็ สมมุติเหตุการณ์ถามลูกๆปฐมวัยนะครับสุขภาลูกๆถ้าหากว่าลูกมีของเล่นชิ้นหนึ่งลูกรักและหวงแหนมาก ถ้าของเล่นชิ้นนี้หายไปนี่นะครับลูกจะต้องเสียอกเสียใจอย่างมากเลย ถ้าหากว่าของเล่นที่ลูกรักลูกทนุถนอมลูกหวงแหนนี่ถูกเขาแย่งขโมยไปลูกจะทำอย่างไร ถ้าเป็นเด็กทั่วไปก็จะตอบว่าจะต้องหาเอาคืนร้องไห้เอาคืนเรียกเลยเด็กนิ่งประมาณหนึ่งนาทีเกือบหนึ่งนาทีเด็กตอบว่า ในข้อที่เจ็ดหรือข้อที่อะไรที่เรามีของเล่นที่เรารักเราอ่า หวงแหนเราชอบข้อที่อะไรนะครับข้อที่แปด ให้คิดซะว่าไม่ใช่ของเราใช่ไหมเห็นไหมเด็กเอาบทธรรมะนี่มาตอบ แทนที่จะตอบเหมือนทั่วไปเอาธรรมะมาตอบ ผมเลยคิดว่า เออเหตุการณ์เหล่านี้ ถามว่าจะเกิดขึ้นกับเราไหมในอนาคตข้างหน้า ผมว่าเกิดขึ้นแน่นอนไม่ว่าช่วงใดช่วงหนึ่งไม่ว่าเด็กหรือไม่ว่าผู้ใหญ่ เมื่อเจอเกิดสถานการณ์ที่อยู่ในภาวะความเครียดความซึมเศร้าความกดดันความเครียดอะไรก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าเราไม่มีธรรมะเป็นวัคซีนคุ้มกันชีวิตเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหานั้นได้ในอนาคตอาจจะหาทางออกผิดๆเห็นไหมครับที่เป็นปัญหาที่ เสียชีวิตฆ่าตัวตายเลยเหล่านี้นะเกิดจากภูมิคุ้มกันชีวิต เพราะว่าขาดภูมิคุ้มกันชีวิตผมก็เลยแบบ ในเมื่อเรามีของดีอยู่ในจังหวัดอุบลของเราอยู่แล้วอริยะสงฆ์หลวงปู่มั่นเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญนะครับท่านมีลูก ได้รับการยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านสัน สัน สันติ สันติสุขสันติภาพนะครับ เอาเอาของดีของเราเนี่ยมาให้ลูกหลานเรามาปลูกฝังให้ลูกหลานของเรานะครับท่านอาจารย์สมัครก็เลยเข้า มาหาผมกับท่านผอ.สมประสงค์ว่าเอ๊ะอยากจะจัด ปลูกฝังให้นักเรียนในจังหวัดอุบลของเรานั้น ได้ท่องบทคำสอนหลวงปู่มั่นอย่างน้อยก็เป็นการปลูกฝังภูมิคุ้มกันด้านชีวิตให้กับเด็กๆของเรานะครับ นะครับ เมื่อท่านนะครับมีเจตนารมณ์อยากจะให้ลูกหลานเรามีภูมิคุ้มกันชีวิตที่ดีนะโดย ธรรมะหลวงปู่มั่น ผมก็เลยได้สนองนโยบายท่านนะครับจัดกิจกรรมท่อง บทคำสอนหลวงปู่มั่นทุกระดับทั้งระดับประถมวัยระดับประถมระดับมัธยมใช้เวลาไม่นานมีเด็กนักเรียนที่เข้าแข่งขันร่วมกิจกรรมครั้งนี้ สองร้อยหกสิบ คนนะครับสองร้อยหกสิบ คนยี่สิบสี่ทีมทีมละสิบเอ็ดคนสองร้อยหกสิบกว่าคนนะครับ เด็กทุกคนท่องได้นะครับตั้งแต่ประถมวัยประถมมัธยมผมก็เลยคิดว่าณวันนี้อาจจะท่องได้แต่อาจจะยังไม่รู้ความหมายบางครั้งบางคนแต่เมื่อไหร่ก็ตามเมื่อเด็กโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มีการคิดวิเคราะห์มากขึ้นแล้ว เมื่อเด็กเกิดสถานการณ์ที่เด็กไม่หาสามารถหรือผู้ใหญ่ไม่สามารถหาทางออกได้ตัวนี้แหละจะเป็นวัคซีนป้องกันจะออกฤทธิ์รักษาโรคที่เราเกิดภาวะความเครียดความซึมเศร้านั่นคือการปลูกฝังภูมิคุ้มกันชีวิตให้กับลูกหลานเราผมจึงคิดว่า คงจะสนับสนุนให้เด็กในจังหวัดอุบลของเราในประมาณ สี่แสน คนอย่างน้อยได้ซึมซับธรรมะซึ่งเป็นโอสถชั้นเลิศในการรักษาโรคที่เกิดกับด้านจิตใจนะครับเราไปรักษาหมอแผนปัจจุบันเนี่ยเป็นเพียงการรักษาด้านร่างกายแต่ด้านจิตใจนั้นไม่มียาใดพิเศษเท่ากับธรรมะนะครับด้านจิตใจนะครับฉะนั้นถ้าหากว่าเด็กทุกคนหรือเด็กอุบลของเราได้รับการซึมซับธรรมะของหลวงปู่มั่นนั่นก็เป็นการปลูกฝังภูมิคุ้มกันชีวิตให้กับลูกหลานของเราเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ มีความอบอ้อมอารีสันติสุขในชุมชนก็จะเกิดขึ้นเอื้อ อบอ้อมเรียเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดและก็หน่วยการศึกษาจะได้ จัดกิจกรรมเพื่อให้ลูกหลานของเราได้นำโอสถดีๆคือธรรมะหลวงปู่มั่น ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในการดำรงชีวิตต่อไปนะครับก็ผมพร้อมที่จะสนับสนุนกิจกรรมนี้ตลอดไปครับขอบคุณมากนะครับ